เรียนถามสองคำถามเลยนะครับ
นิมนต์
ก็คำถามแรกนี่ มีข้อสงสัยเพราะว่าที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าบุคคลนิพพานทำการเพื่อโลกเนี่ยอันนี้พอทางไปทางมหายานเนี่ยเขาบอกว่า คติพระโพธิสัตว์เขาคือทำการเพื่อโลกก่อนแต่ว่ายังไม่ต้องนิพพานก็ได้คือพระโพธิสัตว์นี่คือ ยอมไม่นิพพานอันนี้ถามในแง่ที่ว่าอยากทราบว่าคติอย่างนี้นี่ที่มาที่ไปยังไงแล้วก็มันมีความหมาย ในเชิงสังคมยังไง
หนึ่งเรียกว่าโพธิสัตว์
ครับอีกคำถามหนึ่งนี่จะถามลงไปเรื่องระบบเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพูดถึงเรื่องว่าปัจจุบันคนนี้
หาความสุขจากเสพ
หาความสุขจากเสพแล้วก็มีความสุขได้ยากขึ้น ก็มีโอกาสได้อ่านหนังสือเรื่องพุทธศาสนากับโลกธุรกิจ
ครับ
ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้สัมภาษณ์นักหนังสือพิมพ์ชาวเยอรมัน
ครับ
ก็ตอนนี้ว่ากำลังจะเริ่มอ่านเศรษฐศาสตร์แนวพุทธที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเขียนไว้ครั้บ
โอ ครับ
ในพุทธศาสนากับโลกธุรกิจเนี่ยเท่าที่ผมจับความได้ก็คือว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็วิเคราะห์วิชาเศรษฐศาสตร์ที่เป็นพื้นฐาน คือปัจจุบันนี้โลกเราก็เรียกว่าขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจ ซะมากเป็นตัวหลักเลยด้วยซ้ำไป
แบบ โดยเฉพาะแบบทุนนิยม
แบบทุนนิยมครับทีนี้ พอเป็นอย่างนี้เนี่ยหลักวิชาเศรษฐศาสตร์ที่เป็นพื้นฐานของระบบเศรษฐกิจในโลกที่เป็นทั้งหมดอยู่เนี่ย มันมีพื้นฐานมาจากการแข่งขัน จะใช้อีกคำหนึ่งก็คือจะเรียกว่าให้แข่งแย่งกันก็ได้
ครับ
ตรงนี้พอดีกำลังจะเริ่มอ่านเศรษฐศาสตร์แนวพุทธก็เลยอยากจะขออารัมภบทจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นแนววิเคราะห์ไปด้วยนะครับ
ครับก็โมทนา แต่จะตอบไหวป่ะเนี่ยคำถามเดียวก็โอ้โหใหญ่นะเรื่องพระโพธิสัตว์เรื่องเดียวก็เรียกว่าใช้เวลากันเป็นชั่วโมงเลย
คำถามเยอะ เอาเศรษฐศาสตร์
มันยากเหมือนกันนะเพราะว่ามันกลายเป็นต้องรู้เรื่องความเป็นมาเก่า คือเรื่องพระโพธิสัตว์เนี่ยถ้าเราจะเข้าใจชัดเราก็ต้องรู้เรื่อง หลักการเดิมใช่ไหมว่าความหมายเดิมของพระโพธิสัตว์คืออย่างไร เรื่องพระโพธิสัตว์ก็มีมาแต่เดิมแล้วตั้งแต่ในพุทธศาสนาดั้งเดิม ที่พระพุทธเจ้า ก่อนที่ตรัสรู้พระองค์ก็เป็นพระโพธิสัตว์เพราะฉะนั้น เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสสอนแสดงธรรมที่มีในพระไตรปิฎกเนี่ยเวลาพระองค์ตรัสถึง พระองค์เอง ก่อนที่จะตรัสรู้เนี่ยนะพระองค์ก็เรียกว่าพระองค์เมื่อยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่นี่นะฮะ เพราะนั้น ต่อมา เมื่อ มีการเทศมีการแสดงธรรมมากมายเรื่องมันยืดยาวไปก็ย้อนว่า แม้แต่ก่อนที่จะมาประสูติในชาตินี้ อ้าวเคยเกิดมาเกิดมาเกิดมาแล้วก็ตอนนั้นถ้าเริ่ม ที่จะตั้งใจจะเป็น พระพุทธเจ้าและคิดจะบรรลุธรรมและ จะเป็นพระพุทธเจ้าตั้งใจขึ้นมาและในขั้นตอนสำคัญเนี่ยก็คือว่าตอนนั้นจะเริ่มบำเพ็ญบารมี แล้วก็จะเป็นพระโพธิสัตว์ก็กลายเป็นว่า พระพุทธเจ้าเนี่ย ก่อนตรัสรู้ เมื่อ ได้เริ่ม เพียรพยายาม ที่จะก้าวไปสู่การตรัสรู้เนี่ย ระยะระหว่างนั้นก่อนตรัสรู้ทั้งหมดเรียกว่าพระโพธิสัตว์ ก็แปลว่าสัตว์ผู้ มุ่งโพธิ ก็มาจากโพธิกับสัตตะ สัตตะก็หมายถึงคนนี่แหละ คือภาษาบาลีท่านไม่ได้รังเกียจคำว่าสัตว์ภาษาไทยเนี่ยมารังเกียจสัตว์นี่ท่านหมายถึงคนก่อนเลยนะพอเราพูดถึงสัตว์นี่ปั๊บต้องนึกถึงคนก่อน นะเช่นมหาสัตว์ก็คือมหาบุรุษ เรียกว่ามหาสัตว์พระโพธิสัตว์ก็คือสัตว์ผู้มุ่งตรัสรู้ นี่คำว่าสัตว์ก็เป็นธรรมดา สัตว์ผู้มุ่งตรัสรู้ทีนี้โพธิสัตว์นี่ก็เอาละความหมายเดิมก็ ก่อนตรัสรู้ พระพุทธเจ้าก็ตรัสในความหมายอย่างเนี้ย ก็หนึ่งก็คือโพธิสัตว์ยังไม่ได้ตรัสรู้ เมื่อเป็นอย่างนี้ก็พระองค์ก็เป็นปุถุชน นะ เอาแล้วนะ ทีนี้พระพุทธเจ้าเล่าเรื่องพระโพธิสัตว์มานี่ พระโพธิสัตว์จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ก็ต้องเพียรพยายามถ้าเรียกว่าบำเพ็ญบารมีถ้าพูดภาษาสมัยใหม่ในความหมายง่ายๆอย่างหนึ่งก็คือพัฒนาตนนะ พัฒนาปัญญานี่เป็นใหญ่ที่สุดแล้วพัฒนาปัญญาได้ก็ต้องพัฒนาทานพัฒนาศีล หรือพัฒนาศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ก็รวมแล้วก็คือเพื่อให้ได้ปัญญาจนกระทั่งได้ตรัสรู้ได้เพราะโพธินั่นก็ปัญญานั่นเองนะจะเป็นปัญญาขั้นที่เรียกว่าตื่นโพลงรู้ความจริงของสัจธรรม นี่ถ้าเป็นปัญญาธรรมดาก็ใช้กว้างๆหมดรู้อะไรก็ปัญญาปัญญา นี่ปัญญาที่ถึงขั้นก็เรียกโพธิ ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็บำเพ็ญเพียรพยายามมาก็ตอนนั้นยังไม่ได้ตรัสรู้ก็เป็นพระโพธิสัตว์ หนึ่งละ ต่อมาก็เพื่อมาสอนคนให้ทำความดี ก็เลยยกตัวอย่างว่าพระโพธิสัตว์ในระหว่างที่เพียรพยายามทำความดีบำเพ็ญบารมีอะไรต่างๆมาเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย แม้ท่านต้องตั้งใจจริงขนาดเสียสละชีวิตขนาดเสียสละอวัยวะ ทำทุกอย่างด้วยความเพียรอย่างยิ่งเนี่ย ท่านต้องทำต้องสู้เต็มที่เนี่ย ก็ท่านก็สู้ได้ เอาเป็นว่า พระโพธิสัตว์เนี่ย ท่านบำเพ็ญบารมีอย่างยวดยิ่งเลย เสียสละชีวิตก็ได้ ทีนี้คนเราเนี่ย พระพุทธเจ้าก็สอนให้ทำความดีให้เว้นความชั่ว แต่คนทั่วไปเนี่ย ยังอ่อนแอ บางทีพอไปเจอ เรื่องยากเข้า ก็ท้อใจจะทำความดี หรือว่า ไปเจอสิ่งยั่วยวนล่อเร้าเข้าก็จะละเมิดทำชั่ว พระพุทธเจ้าก็เลยเล่าเรื่องคนที่จะเป็นแบบอย่าง ที่เสียสละเพียรพยายามเหลือเกินเนี่ยทำความดีได้สำเร็จมาก็คือผู้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าก็คือพระองค์นี่แหละ ก่อนที่จะตรัสรู้นะอะไรเมื่อเราพูดถึงเรื่องชาติก่อนก็เลยเล่าเรื่องว่าสมัยก่อนนี้ เคยทำอย่างความดีอย่างนี้เคยประสบปัญหาถูกคนแกล้งอย่างนั้นทำความดีเขาก็แกล้งนะพระพุทธเจ้านี่ถูกแกล้งอย่างหนักเลย พระพุทธเจ้าก็ไม่ท้อแล้วก็ไม่เบียดเบียนเขาพระองค์ก็ยืนหยัดในความดีจนกระทั่งชนะเขาด้วยความดีชนะโดยธรรมอะไรเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ต้องเอาพระโพธิสัตว์เนี่ยมาเป็นตัวอย่างเพื่อเล่าให้คนเกิดกำลังใจ ที่จะหนึ่งละชั่วทนทานที่จะไม่ถูกชักจูงไป สองและในการทำความดียังไม่ท้อถอย ว่าพระพุทธเจ้านี่สละชีวิตเพื่อเขาได้อย่างพระองค์นี่เคยเกิดเป็นวานรก็คือลิง นะ ไปเจอในคนหนึ่งนั้นหลงป่าพระองค์ก็มีเมตตามีกรุณาก็ไปช่วยเขา อุตส่าห์พาออกจนพ้นป่าให้เจ้าคนนี้มัน นึกถึงว่ามันก็หิวเหมือนกันนะแต่ว่าแก ลิงหรือพญาวานรนี่ก็ช่วยให้ได้กินอาหารไปพอประทะประทังแต่แกไม่รู้จักพอ แต่ก็นึกว่าไอ้เจ้าลิงตัวนี้มันเนื้อมันดี ถ้าเราพ้นจากป่านี้ไปได้ก็ฆ่ามันกินเนื้อมันเลย นะก็เลย คิดอุบายตอนนี้ก็ต้องอาศัยมันพาพ้นป่าไปก่อนพอพ้นป่าได้ก็เพลียด้วยกันก็นอนหลับพอนอนหลับก็เจ้าคนนี้นะ เจ้ามนุษย์เนี่ยซึ่งร้ายกว่าลิงนะ <laughs> ก็ไปหาก้อนหินมา จะมาทุ่มหัวมันน่ะจะให้มันตาย แต่เจ้าลิงนี่เป็นลิงโพธิสัตว์นะปัญญาไวแล้วก็สติดีตื่นไว ก็ ตื่นรู้ทันรู้ทันก็หลบได้นะ หลบได้แล้วก็ลุกขึ้นมาพูด ก็เลยสั่งสอนมนุษย์ซะ <laughs> ก็เลยพญาวานรต้องสั่งสอนคนแต่พระองค์ไม่ใช่ไม่ถูกนะถูกก้อนหินนั้นบาดเจ็บเหมือนกันแหละ ก็ช้ำไปแหละแต่ก็ไม่ทำอันตรายก็บอกว่าก็ขอให้ท่านเดินทางต่อไปโดยสวัสดีแต่ว่า ก็ให้รู้ว่า คนเราเนี่ยควรปฏิบัติต่อกันอย่างไรแม้แต่กษัตริย์ทั้งหลายนะ หรือว่าก็ควรจะมีเจตนาที่ดีมีน้ำใจต่อกันไม่เบียดเบียนกันก็ออกสอนไปเลยนะนี่อย่างนี้เป็นต้น พระองค์ก็จะต้องเล่าเรื่องเหล่านี้ของพระโพธิสัตว์มาเป็นตัวอย่างให้คนเกิดกำลังใจที่จะทำความดีอย่างที่ว่า ก็เป็นอันว่า เรื่องพระโพธิสัตว์หนึ่งก็คือท่านที่ยังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นปุถุชนอยู่บำเพ็ญความดีเรียกว่าบารมีอย่างเต็มที่เพื่อจะได้เป็นพระพุทธเจ้าต่อไป สอง การเล่าเรื่องพระโพธิสัตว์นั้นก็เพื่อเป็นตัวอย่าง ที่จะกระตุ้นเตือนจิตใจของคนทั่วไปเนี่ยให้เกิด กำลังใจและเห็นแบบอย่างในการทำความดีนะนี่สองอย่าง แล้วพยายามทำตัวเป็นพระโพธิสัตว์ บ้างให้ทำความดีอย่างพระโพธิสัตว์ เอานะนี่เข้าใจคติเดิม นี้ต่อมา เมื่อเราได้รู้ว่าอ๋อพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้ผูกขาดไม่มีตำแหน่งผูกขาดว่าพระพุทธเจ้าองค์นี้เท่านั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่า ในสังสารวัฏที่มันเวียนว่ายตายเกิดกันไปเนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ไม่ใช่องค์เดียวหรอกโลกมันเปลี่ยนแปลงไป มันก็เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยยุคของพระพุทธเจ้าองค์นี้สิ้นไปแล้วไม่มีคนรู้จักโลกมันเจริญมันเสื่อมไปต่อมาคนประพฤติผิดอะไรต่างๆไม่ดีแล้วก็มีพระพุทธเจ้ามา อุบัติอีก ก็จะมีพระพุทธเจ้าเกิดมาอย่างนี้เรื่อยไปนี่ก็คือเท่ากับพูดในแง่หนึ่งก็ไม่ผูกขาด ความเป็นพระพุทธเจ้าก็อยู่ที่เรื่องของการพัฒนาตัวเองให้เกิดปัญญาอย่างนั้น ตามความหมายที่ว่าได้บรรลุธรรมได้ตนเอง แล้วก็สามารถสั่งสอนทำประโยชน์แก่ผู้อื่นได้ เรื่องก็เป็นอย่างเงี้ยก็เลยว่าเราก็เลยมีตัวอย่างลายนามพระพุทธเจ้าลายพระนามพระพุทธเจ้าเยอะแยะไปหมดนะ อย่างที่เราเรียกกับพระพุทธเจ้า25พระองค์พระพุทธเจ้า5พระองค์พระพุทธเจ้า27พระองค์อะไรเงี้ยนะเยอะไปหมดก็เห็นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีมาเยอะแล้วนี่เป็นเพียงตัวอย่างยังมีอีกเยอะแยะ แล้วเมื่อพูดถึงพระพุทธเจ้าแล้วก่อนนั้นพระองค์ก็เป็นโพธิสัตว์หมดตกลงก็เลยกลายเป็นว่าพระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าแต่ละองค์ก็มีพระโพธิสัตว์มาก่อนนั้นซึ่งอาจจะเกิดมาไม่รู้กี่ชาติใช่ไหมเอาแล้วครับนี่หลักการเดิม ทีนี้ต่อมาพระพุทธศาสนาก็เจริญงอกงามขึ้นมาในประเทศอินเดียประมาณ 400-500 ปี ศาสนาพราหมณ์เมื่อพุทธศาสนาเกิดขึ้นเจริญนี่แกก็ฟุบเหี่ยวแห้งแย่ลงไป นี่จนกระทั่งว่าแกก็หาทางที่จะฟื้นฟู เพื่อจะเรียกง่ายๆว่าเพื่อจะยึดอำนาจคืน เพราะว่าพราหมณ์เนี่ย สูญเสียอำนาจความยิ่งใหญ่สูญเสียสถานะหนึ่งพระพุทธเจ้า ให้เลิกบูชายัญ ซึ่งเป็นตัวทำลายผลประโยชน์ อย่างยิ่งของศาสนาพราหมณ์ สองก็ให้เลิกถือวรรณะ ก็เป็นการทำลายสถานะความยิ่งใหญ่ของพราหมณ์ซึ่งถือตัวว่าเป็นวรรณะสูงสุด หมดเลย ใช่ไหมหลักการอื่นพระพุทธเจ้าก็เปลี่ยนหมด พราหมณ์ไอ้พรหมที่เป็นใหญ่ สร้างโลกก็กลายเป็นว่าธรรมะสูงสุดพระพรหมเป็นเทพไม่ได้สูงสุดต้องอยู่ใต้ธรรมะอะไรเงี้ยนะ คัมภีร์ไตรเพทที่ว่าเป็นหลักการสูงสุดเปลี่ยนไม่ได้ ก็กลายเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้นับถือว่าให้อยู่ที่มนุษย์นี่ต้องแสวงหาความจริงด้วยหลักการศิกขา พัฒนาให้เกิดปัญญาอะไรต่างๆขึ้นมา อันนี้แกก็ เกิดความพูดได้ง่ายๆว่าแค้นหาทางที่ว่าจะกำจัดพุทธศาสนา และยิ่งมาพระเจ้าอโศก ถึงกับไม่ใช่แค่สอนพระพุทธเจ้าแค่ทรงสอนใช่ไหม อย่าไปเบียดเบียนสัตว์เลยบูชายัญกันเนี่ยมันทำให้เกิด การทำลายชีวิตนะเราควรจะบำเพ็ญบูชายัญด้วยการที่เสียสละช่วยเหลือกันในสังคมแล้วเนี่ย ทีนี้พระเจ้าอโศกไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่แค่สอนพระองค์เป็นนักปกครองเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ก็ แม้จะว่าอุปถัมภ์ศาสนาต่างๆเหมือนกันไม่เบียดเบียนใครแต่ว่าเรื่องการปกครองก็เป็นการปกครองพระองค์ไม่ต้องการให้เบียดเบียนชีวิต ก็เขียนประกาศเลย แต่สมัยนั้นใช้ศิลาจารึก และศิลาจารึกก็จะปรากฏเยอะเลยในถิ่นนี้มิให้มีการ ฆ่าสัตว์บูชายัญ เอาละสิทีเนี้ยมันก็คือการไปห้ามพวกศาสนาพราหมณ์ไม่มีผลประโยชน์ฆ่าสัตว์บูชายัญไม่ได้ห้ามเลย คราวนี้มันเป็นเรื่องของการปกครองเลย แล้วก็พราหมณ์ก็ไม่มีสิทธิพิเศษ ก็แล้วแต่คุณมีคุณสมบัติมีปัญญาดีท่านก็รับเข้าราชการใช่ไหม ก็มีความสามารถยังไงก็ว่าไปตามนั้น อันนี้พราหมณ์แกก็หาทางก็พยายามกำจัดราชวงศ์นี้ จนถึงเหลนหลานก็เลยได้โอกาสก็เลย คบคิดกันกำจัดฆ่าเหลน ของพระเจ้าโศกมหาราชแล้วพราหมณ์ก็ขึ้นครองแผ่นดินตั้งวงใหม่เรียกว่าราชวงศ์สุงคะ พราหมณ์ชื่อปุษยมิตรก็ขึ้นเป็นกษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์นี้ แล้วก็ฟื้นฟูการบูชายัญเลยทันที ศาสนาพราหมณ์วันนะวันนี้ก็กลับมาหมดนะแล้วก็พยายามกำจัดพุทธศาสนา อันเนี้ย นี่ศาสนาพราหมณ์ก็พยายามฟื้นฟูจะทำไงตัวเองจะอยู่ได้อย่างดีก็เห็นว่าคำสอนพุทธศาสนานี่ มีจุดแข็งมาก ก็ต้องหาทางเอาไอ้จุดแข็งในพุทธศาสนานี้ไปก็มาศึกษาเอาหลักพุทธศาสนาไปใช้ในศาสนาพราหมณ์ ก็ตอนนี้พัฒนาเป็นฮินดู ยุคศาสนาฮินดูก็เกิดขึ้นเนี่ยในช่วงระยะที่ ตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกเนี่ยเขาถือว่าเริ่มเป็นยุคเขาเรียก classical Hindu ก่อนนั้นเรียกว่าศาสนาพราหมณ์พอศาสนาฮินดูก็คือศาสนาที่ฟื้นฟูตัวเองเพื่อจะมา ทำให้เข้มแข็งขึ้นมาสู้กับพุทธศาสนาเป็นต้นให้ได้ ในศาสนาฮินดูก็เกิดขึ้นมาก็เอาหลักพุทธศาสนาไปใช้ด้วยนะจนกระทั่งว่ามาสู้กันในอหิงสาแต่ก่อนนี้ เคยฆ่าสัตว์บูชายัญใช่ไหมตอนหลังนี้ศาสนาฮินดูถึงกับว่าไม่กินเนื้อสัตว์นะเป็นเวจิเตเรียนเลยนะเป็นมังสวิรัติซึ่งศาสนาพราหมณ์ให้ฆ่าสัตว์บูชายัญจะมากินไม่กินเนื้อสัตว์ได้ยังไงเดิมนะ เขาก็เปลี่ยนมาเป็นถึงขนาดนี้เพื่อแข่งพุทธศาสนาเอาหลักธรรมอะไรต่ออะไรไป เนี่ยเขาก็ฟื้นฟูตัวเองมา อันนี้พอศาสนาฮินดูเข้มแข็งขึ้นแล้วก็เขาตั้งตัวเป็นกษัตริย์อะไรต่ออะไรเขาก็ใหญ่ด้วยนะพุทธศาสนาก็ ยุคหลังนี่ก็พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้อยู่แล้วด้วยใช่ไหม ในความสามารถก็ชักน้อยลง ทีนี้พระส่วนหนึ่ง ก็ยังยืนหยัดที่จะสอนหลักการเดิม ทีนี้พระอีกส่วนหนึ่งก็เห็นว่าสู้กับศาสนาฮินดู แล้วศาสนาฮินดูเขามีเทพเจ้าให้บูชามันสนองความต้องการของคนจำนวนมากที่เอาง่ายๆ ชอบบูชา นะบวงสรวงอ้อนวอนหมายความว่าอยากได้อะไรก็ไปหาเทพเจ้า แล้วก็บูชายัญ ก็คือบวงสรวงอ้อนวอนเอา เมืองไทยยังชอบเลยใช่ไหม <laughs> เนี่ยนับถือพุทธศาสนาเนี่ยดูสิเนี่ยแล้วในอินเดียจะไม่ชอบไงเขามีพื้นอย่างนั้นอยู่ ศาสนาฮินดูเขาก็เป็นช่องง่ายนี่มีเทพเจ้าต่างๆให้บูชายัญให้บวงสรวงอ้อนวอนแล้วก็สร้างเทพเจ้าใหม่ในยุคคลาสสิคัลฮินดูแต่เดิมมีแต่พระพรหมตอนนี้เขามีพระวิษณุคือนารายณ์แล้วก็พระอิศวรเรียกว่าพระศิวะ เนี่ยยุคคลาสสิคัลฮินดูเนี่ยเกิดเทพเจ้าใหญ่ขึ้นมาอีกสององค์ซึ่งต่อมานี่เหนือกับพรหมอีกสององค์นี้เขาถือว่าใหญ่กว่าพรหมนะ และสองอันนี้ก็แข่งกันเป็นคนละนิกายเป็นวิษณุ นิกายไวษณพนิกายพระนารายณ์กับนิกายไสวะนิกายพระศิวะพระอิศวร แล้วก็สองนิกายนี้ก็แข่งกัน นี่ เมื่อสองนิกายนี้แข่งกันใหญ่ แล้วก็ มีการนับถือเทพเจ้าอะไรต่างๆ ก็ให้มีความภักดีอะไรลัทธิของเขาก็ยิ่งย้ำไอ้เรื่องนี้มากขึ้นทีนี้พระส่วนหนึ่งเนี่ย โอ้โหจะทำไงดีใช่ไหม ก็เห็นว่า พวก ศาสนาฮินดูเนี่ยชาวบ้านเขามีเทพเจ้าให้อ้อนวอน ก็เลยได้รับความเชื่อถือมีคนนิยมมากเอ๊ะเราจะทำไงเราไม่มีอะไรให้อ้อนวอน มามีอะไรให้อ้อนวอนก็คือจะมาช่วยเมื่ออ้อนวอนได้ก็มาช่วยนั่นเอง เราต้องใช้ความเพียรพยายามตัวเองนะต้องใช้สติปัญญาพัฒนาชีวิตของตัวเองให้ดี เอ๊ะจะทำไงสู้ศาสนาฮินดูได้ ก็เลยพระพวกหนึ่งเนี่ย ก็เลยคิดว่าเรามีคติโพธิสัตว์อยู่ พระโพธิสัตว์นี่ก็คือท่านที่มีความเพียรพยายามมีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์จนกระทั่งสละชีวิตของตัวเองเพื่อผู้อื่นได้อย่างพระยาวานรเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหมสละชีวิตของตัวเองเพื่อคนนั้นก็ได้ โอ้เราก็มีหลักนี้อยู่นี่ เพราะฉะนั้นเราก็เอาหลักพระโพธิสัตว์นี่มาฟื้นฟูสิใช่ไหม เอาเลยทีนี้ว่า เอาพระโพธิสัตว์ขึ้นมาตั้ง ว่าพระพุทธเจ้าก่อนที่จะบรรลุโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์มาก่อนแล้วพระโพธิสัตว์เนี่ย มีมหากรุณามากบำเพ็ญบารมีช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลายนะไม่เห็นแก่ทุกข์ร้อนของพระองค์เอง อ้าวละทีนี้ก็จะพร้อมมาช่วยละ พวกเราก็มีเหมือนกันนะไม่ต้องรอเทพเจ้ามาช่วยพระโพธิสัตว์ช่วยได้ ทีนี้ไอ้จุดยืนมันเปลี่ยน พอพระโพธิสัตว์นี้จะมาช่วย คนนี้มันก็แทนที่ว่าจะเอาอย่างพระโพธิสัตว์ในการทำความดีคือเดิมคติเดิมอะพระโพธิสัตว์ท่านความทำความดีด้วยความเพียรเสียสละอย่างยิ่งเราจะต้องทำอย่างท่านบ้างใช่ไหมนี่คือทำความเพียรอย่างท่าน เสียสละอย่างท่านทำความดีให้เต็มที่อย่างท่านแต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าพระโพธิสัตว์ท่านใจดีท่านพร้อมจะช่วยเรา แทนที่จะทำความดีอย่างท่านมันกลายเป็นว่า ไปขอให้ท่านช่วยเลย นี่มันกลับตรงนี้แหละ พระโพธิสัตว์ฟื้นใหม่คราวนี้มันคติมันกลายเป็นว่า มาตอนแรกพระที่ท่านพัฒนา คตินี้ท่านก็รู้คติเดิมอยู่ ในด้านหนึ่งท่านก็สอนด้วยว่าให้เราพยายามทำตัวเป็นพระโพธิสัตว์ แต่สำหรับคนทั่วไปก็มีความหมายแบบเทพเจ้าฮินดู ว่าท่านพร้อมจะมาช่วยพวกเรา สำหรับคนชาวบ้านมันก็กลายเป็นที่มาอ้อนวอนขอสิใช่ไหม นี่แหละคติมันก็เปลี่ยนจนกระทั่งว่าพระโพธิสัตว์นี่กลายเป็นที่อ้อนวอน นี่มันเปลี่ยนมาอย่างนี้ แล้วทีนี้พระโพธิสัตว์เพื่อให้เห็นว่าท่านเป็นมหากรุณามาก ก็พัฒนาความคิดจนกระทั่งว่าโอ้พระโพธิสัตว์เนี่ยท่านจะบรรลุนิพพานได้แล้วแต่ท่านยังไม่บรรลุหรอก ท่านยังไม่เข้านิพพานเพราะท่านต้องการที่จะมาช่วยพวกเราก่อน แม้มีมหากรุณายิ่งใหญ่นี่เพื่อย้ำความมีมหากรุณาเข้าไปนะแต่ทีนี้ไอ้คติธรรมดาของธรรมชาติเนี่ย เมื่อคนเราบรรลุนิพพานมันก็คือนิพพานนั่นนะจะบอกว่าฉันจะรอไม่เข้านิพพานนี่ท่านก็ต้องมาพัฒนาทฤษฎีกลายเป็นว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยไม่ใช่เพียงว่า เป็นผู้ที่ยังไม่บรรลุนิพพานยังไม่รู้ยังไม่มีปัญญาถึงกำลังพัฒนาอยู่ แล้วก็เลยยังไม่บรรลุนิพพานแต่กลายเป็นว่าท่านมีความสามารถมีคุณสมบัติพร้อมบรรลุนิพพานได้แต่ท่านยั้งตัวเองไว้ไม่บรรลุมันกลายเป็นอย่างนั้นไป นี่แหละเรื่องมันก็อย่างนั้นทีนี้ถ้ามองในแง่ของเราเราก็ถือว่ามันผิดธรรมชาตินะความจริงมันก็เป็นความจริง เมื่อเราบรรลุนิพพานก็คือบรรลุนิพพานใช่ไหม จะไปถอยไปถอนหรือไปรอลังรออะไรยังไง แล้วทีนี้ ถ้าตัวเองยังไม่บรรลุนิพพานจริง ก็คือยังมีปัญญาไม่เต็มที่ เมื่อเป็นมีปัญญาไม่เต็มที่ การที่จะช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลายเนี่ย มันจะมีจุดอ่อนข้อบกพร่อง ท่านคิดว่าบกพร่องอะไรหนึ่งปัญญาไม่เต็มที่ก็ตัดสินได้เลย เมื่อบุคคลยังมีปัญญารู้แจ้งโลกและชีวิตไม่สมบูรณ์เนี่ย ก็จะรู้เข้าใจ อะไรเป็นประโยชน์อะไรไม่เป็นประโยชน์ไม่เต็มที่ด้วย จริงไหม พระพุทธเจ้ารู้ชัดว่าอะไรจึงจะเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ในขั้นสูงสุดเลย ทีนี้เมื่อพระโพธิสัตว์ยังไม่ได้มีปัญญาถึงโพธิญาณ ท่านก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์แท้จริงไม่เป็นประโยชน์แท้จริงท่านอาจจะมาช่วยผิดก็ได้ เหมือนพระโพธิสัตว์ ของพระพุทธเจ้าองค์นี้ตอนที่ก่อนตรัสรู้เนี่ย บางชาติท่านก็บรรลุ ฌานสมาบัติแบบพวกฤาษีชีไพรแล้วท่านก็สิ้นชีวิตก็ไปเกิดในพรหมโลกซึ่งเมื่อมาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์จะบอกผิด ใช่ไหมไปนึกว่าบำเพ็ญฌานสมาบัตินี่ นึกว่าสมบูรณ์เลยไม่ใช่หรอก พระโพธิสัตว์ท่านก็เรียกว่าเป็นปุถุชนที่ดีที่สุดแต่ท่านก็เป็นปุถุชนอยู่นั่นแหละ หนึ่งการกระทำความดีของท่านเนี่ย ทำด้วยปณิธานที่ตั้งใจจะเป็นพระพุทธเจ้า ท่านยังไม่บรรลุนิพพานท่านยังไม่หมดกิจเพื่อตนเอง ท่านยังไม่ใช่ว่าเป็นผู้ไม่มีอะไรต้องทำเพื่อตนเองท่านไม่ใช่อย่างนั้น ท่านกำลังต้องทำเพื่อตัวเองเต็มที่เพื่อจะบรรลุนิพพานกำลังเป็นบารมีท่านยังไม่สมบูรณ์เพราะนั้นที่ท่านทำความดีเนี่ยไม่ใช่ทำความดีแบบพระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้า ท่านทำความดีด้วยปณิธานว่าท่านตั้งใจเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้า ส่วนพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ท่านทำความดีเพราะท่านไม่มีอะไรต้องทำเพื่อตัวเอง แยกได้ใช่ไหมเพราะนั้นไม่เหมือนกัน นั้นพระโพธิสัตว์เนี่ยจะทำโดยที่ว่าด้วยแรงของปณิธานความตั้งใจเนี่ยเสียสละชีวิตอะไรต่ออะไรซึ่งบางทีทำเกินจริง ก็ไม่ถึงกับเป็นตัณหาเป็นฉันทะนี่แหละเป็นฉันทะแต่ว่าเรี่ยวแรงที่ทำเนี่ยมันคล้ายๆมันยังไม่พ้นตัณหาคล้ายๆว่าตัณหายังแทรกได้อยู่ ก็หมายความว่าฉันทะอาจจะยังไม่บริสุทธิ์แท้ แล้วก็ อย่างที่ว่าหนึ่งท่านทำความดีไม่ได้ทำเพราะว่าท่านหมดกิจเพื่อตนเอง แต่ท่านทำได้ปณิธาน สอง ท่านมีปัญญายังไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านรู้เข้าใจว่าเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษแก่ชีวิตเป็นต้นเนี่ยท่านก็ยังไม่แจ่มแจ้งหมดนั่นก็ความพลาดก็มีได้นะ เพราะนั้นก็ยังเป็นจุดอ่อนอยู่ อันนี้พระโพธิสัตว์ของมหายานก็เลยกลายไปว่า ความหมายเนี่ยเหมือนกับกำกวมอยู่ บางทีก็เหมือนกับว่าผู้ยังไม่ตรัสรู้เต็มที่บางทีก็บอกตรัสรู้เหมือนพระพุทธเจ้าได้แล้วแต่ว่าให้ยั้งตัวเองไว้ไม่ยอมบรรลุนิพพาน ซึ่งมันก็มีแง่เถียงทางนั้นแหละ เอาละพอเข้าใจใช่ไหม รู้ว่าเหตุผลเป็นมายังไง ก็ให้รู้ความแตกต่างด้วยระหว่างพระพุทธเจ้ากับพระโพธิสัตว์